กว่า สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมากกว่า ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าให้หยุด stream แล้วก็ไปเช็คอินเทอร์เน็ตก่อนอ่ะ ตรงเนี้ย แม่งไม่ได้เป็นสีเขียวมันเป็นสีเหลืองหรือสีแดงนะครับผมถ้าเกิดเป็นสีเหลืองเนี่ยนั่นหมายความว่าจะมีกระตุกบ้างเป็นบางช่วงนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงปุ๊บนั่นหมายความว่า stream ไม่ได้แล้วครับแม่งค้างยาวๆเลยนะฮะก็วิธีการแก้ตรงนี้ก็คือคุณก็ไปปรับ bitrate ให้ลดน้อยลงลดน้อยลงนะฮะอ่ะโอเค ต่อมานะครับปุ๊บอ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้นในหน้าจอ stream ตรงนี้ครับขึ้นว่าเนี่ยตอนนี้คุณกำลัง live stream อยู่นะฮะก็ตรงนี้เป็นการปรับ เอช ดี อะไรอย่างนี้อ่าโอเคเห็นไหม stream แบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นี่คือการตั้งค่าที่ผมนำเสนอไปตอนแรกนะฮะแล้วก็ถ้าจะให้คนดูเข้ามาดูใน stream ของเราเนี่ยทำยังไงนะครับตรงนี้ฮะเลื่อนลงมาข้างล่างปั๊บเห็นไหมมันจะมีคำว่าแชร์นะครับคุณก็กดแชร์ลิงก์เนี่ยไปใน Facebook นะฮะบน Twitter หรือบน Google ของคุณก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะเอาลิงก์ตรงนี้ครับคลิกขวาปุ๊บ
คือคุณก็ไปปรับ bitrate ให้ลดน้อยลงลดน้อยลงนะฮะ อ่ะโอเค
Copy แล้วก็ไปโพสต์ในหน้า
ต่อมานะครับ
wall หน้าแฟนเพจของคุณ
เห็นไหม มันก็จะขึ้นในหน้าจอ
นะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูได้นะครับผม
stream ตรงนี้ครับขึ้นว่าเนี่ยตอนนี้คุณกำลัง live stream
เข้ามา
เนี่ยไปใน Facebook
อ่ะเห็นไหมแม่งมีเสียงสะท้อนด้วยคือผมกำลังพูดอยู่เมื่อกี้
ก็ได้